สวมาฟอกตรงนี้นี่ใกล้ๆ
ไรกันเนี่ยบอก
นี่เอามาฟอกตรงนี้ดิ
ชมเชยเด้อ
บอสโจแจกเงินนะครับแจกเงินมาอยู่เบื้องหลังแจกเงินทุกคนเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่คือว่าไปหาอื่นใช่ไหมน้องเกมไหม เชียงไฟหนา
เอาลุย
อย่าเพิ่งเอาไปทางไป
เอา
ยอดครับ
โอ้อาจารย์น้องลุยลุยอาจารย์สุดยอดดีเอ้าคนนี้ชัดใช่ยังอยู่อยู่ไหวป่ะนี่ไหวครับจะอยู่ต่อไปป่ะเด้อ
ปีนั่งร้านสั้นหกสั้นเจ็ดทุกมือแล้วเหรอ
เอาที่ตัวเองไหวดิ
ไหวครับไหว
อย่าเกินกำลังอยู่ของ
มือแรกพัฒนา
ผมเห็นแต่มือแรกนี่เห็นงานกองจ้องดีมากมากเลยเนี่ยพูดแล้วคนสั้นหกสั้นเจ็ดเหมือนในสาวหลอกเสาเกินนี่เรียกว่าโม่เอาที่ตัวเองไหวเด้อเพื่อจะ save ตัวเองเพื่อจะให้อยู่ด้วยกันยาวๆนานๆแต่ว่าต้องฮ้อนว่าต้องฮ้อนย่านแบบว่าอู้ย่านบ่ถือใจว่านั้นบ่ดีก็ได้เอาที่ตัวเองทำไหวแล้วก็มันจะได้อยู่นานๆเพราะแม่นดีตั้งแต่ต้นแรกดีตั้งแต่มือแรกมือสองมือสามมวยยกซี่ยกหาบ่ได้แอแล่บ่ได้กลับบ้านก่อนเด้อนี่บ่แม่นเด้อต้องให้มันดีให้มันดีตลอดไปเอาส่งกำลังใจเอาพี่ตุ้ยเอาเป็นตัวแทนเป็นพี่เลี้ยงให้คนรุ่นใหม่คนเบื้องหลังรุ่นใหม่ฝากพี่ตุ้ยดูแลนำกันเอาอันนี้แผนก
บ้าตุ้ยบ้าตุ้ย
อาจารย์โอ้สุดยอดชื่นชมนะอาจารย์เด้อที่น่าดนตรีเอาชื่นชมชื่นชมสุดยอดสุดยอดโอ้ยสุดยอดครับอาจารย์ยกโป้ให้ที่นักดนตรีเฮาสุดยอดสุดยอดโอ้ยสุดยอดอาจารย์สุดยอดสุดยอดชื่นชมชื่นชม
มันมีใส่เงินบ่เป็น
อาจารย์โอ้เอาจะโชคเอาสุดยอดสุดยอด
โอ้อันนี้รักษาเท่าชีวิตได้เนี่ยเห็นซ่องไปซื้ออีกกับมือเลยได้นี่เท่าชีวิตเลยได้นี่
ไปไปได้กินเกมแล้วเด้อ
เอาล่วง
ฝากเนี้ยฝากเนี้ยฝากเนี้ย
เอาพี่ต๊อบโอ้หัวหน้าฝาก
ไอ้พวกไอ้พวกต่อคิวให้ลุงดู
ไปว่าแกเอา
เพิ่นบ่ให้เอาแถมกัน
เรียกกัน
เดี๋ยวดิ
14กับ54
พี่น้อง
ฝากฝังไว้กับครูปอโอ้ขาดเขาไม่ได้ นี่คือหัวใจของคนทำงานหัวใจของลุงตู่กับคนรู้เนี่ยคือสี่ไปได้สั่งไปทางไหนไปต้องไปทางหันจริงจังกับงานมากครับถึงแม้นางชีวินแต่ว่านางจริงจังและจริงใจกับการทำงานใส่ใจในการทำงาน ถ้าไม่มีคนแบบนี้องค์กรยากถึงเขาจะขี้แต่ว่าเขาเวลาทำงานคือทำงานขอชมเชยครูปอครับปังปังอยู่กับบอสกับซอ
ครับนี่เป็นพนักงานวงสองด้วยกัน
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะลงไปน้ำกันมือกันที่เอาอยู่นี่ที
เรียนไปเอาวงนึงอีกนี่
บาทนี่บุโรแม่ไปได้ชั่วโมงแม่โอ้
วงนึงเก็บ
ไม่พีมานั่งแม่
200 ล้านสาธุ200 ล้าน หมานแล้วบัดเนี่ย
เลขก็ได้ครับ
ข้างหลังบอก
89อีกแล้วของน้องมิวกับ89ไหม89กับ31ของน้องมิว89กับ39จีบ่หัน มีเก้าแท้ละงวดเนี่ย
เบิ่งเอาครับพี่น้อง ตัวใดอ่ะ
แม่น จระเข้ทั้งใจเลย
ใช่เทกระเป๋าเลยครับ
ปัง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 ไป
นี่นะครับ
เป็นเมาที่ลูกหมาป่ากันแน่นี่ครับ
โอ้
เจ๋งปิ้ง
ยอดเอา ใช่ลูกไส้แต่ละคน พี่เก่งปิ้งโอ้ยสุดยอดเจเนชั่นมาแล้วโอ้นี่ตัว
น้องฟอส
ซุปเปอร์สตาร์เว้ย
นี่อยู่กับพ่อเลย
เอามา
ได้ไปถึง
ทีมงานพระเอกนางเอกครับ
ซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงเสียงจริง ว่าที่ดาวรุ่งที่จะมาแรงอีกหนึ่งคนคือบอสสิริชัยลำเพลินโชว์ แน่นอนรอแค่วันเวลา อีกนิดนึงไปตั้งใจสั่งสม
อันนี้ครับ
ปัง
ได้แล้วนี่ไหมเขาก็ได้200ไหม
เอ้าทีมงาน JO2 JO
มีกระเป๋าอยู่ท่านนี้ครับ
ยอดมาก ยอดยอดชมเด้อ
เอาแจกแล้วก็ให้หนังไทยอ้อพ่อโจเมนุษย์ได้2,000 ล้านเป็นอย่างต่ำด้วยเลยผู้ละ200นี่
เอาฝากช่องนั้นเนี่ยฝากช่องนั้นเนี่ย JO1 JO2 เอ้าอันนี้ช่องยังนี่
โอ้พูดละเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อยากได้อย่าง4,000 ล้านบ่ล่ะ
เสียดาย JO2 Official นะครับฝาก FC สาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ FC หลาย
เจดาพาลุยอันนี้ช่องยังมาช่องหลักมาฝากให้ ช่อง
ช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับ
สุดยอดลุงปิยะ ลำเพลินโชว์
Official
สุดยอดอันนี้ช่อง
เกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official
บัดนี้คือคนติดตามเองคือเร็วเถอะคือเร็วเถอะเท่าไรเร็ว
5,000 กว่า
โอ้โหแป๊บเดียวพี่น้องเป็นคนติดตามคน
ถามช่องนี้ก่อนลุงปิยาเนี่ย
ลุงปิยะนี่อายังอะดิเท่าไร
มือวานนี่1,900
กว่า
อุ๋งอิงมาก็พ่อโจมาเข้าไปในช่องซะตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เกือบ20,000
เกือบ20,000
เฮ้ยบอกไปทัวร์อะไร
ชั่วข้ามคืนเนี่ย
ไม่ใช่ว่าคลิปเดียวดิ20,000
คนติดตาม
เฮ้ยบอกว่ามาให้กี่ตัวเลยต่อ
มือเดียว
อีหลีบ่ดิ
อีหลี
เฮ้ยมือวันมือก้อนไม่ยังหมื่นกว่าเฮาแช่ให้มือวันมือก้อนกับตัวแช่ตัวไปไล่เนาะแล้วกัน
บอสก็หมู่ว่าน
อยู่ตลาดกินซ่าแม่
ที่แรกอ่ะบ่ถึง2,000
กับพันกว่า1,300แม่1,300แม่มือแรกมือเฮาแช่ให้แม่
เข้าไปเบิ้งที่ละเข้าไปเบิ้งที่ละ
เมื่อเช้าก็เลยได้หมื่นแต่ตอนเนี้ยได้20,000แล้ว
เว้ยบอกไปทัวร์เลยต่อเว้ยลุงปิยะ
เกือบ20,000
ลุงปิยะ
อันนี้ปายี่โอ้ย
ลุงปิยะลุงปิยะลุงปิยะ โอ้โห14,000
14,000บ่
เปิดห้องเลยเจ้ามือ
ครับ
14,000 โอ้ย มีเส้นซื้อดอก เส้นลุงแม่
เออ
ลุงแม่
เออ
โอ้ย
เด็กเส้นเนาะ
เออ
ช่องเด็กเส้นเนี่ย
ลุงเสียนุ่นแม่
เออ
ลุงเสียนุ่นแม่ โอ้ย
เด็กเส้นตัวนี่
เสียนุ่นก็เป็นเสียนุ่นก็เสียบอสโจบ่นี่ โอ้ย มันก็หากินง่ายหมดแล้วเนาะ
คืนเดียวแม่งจาก 2,000
ป้า
บอกว่าอีกคักหลาย เพิ่นไปนั่นนะ ติดสินบนอุ๋งอิ๋งไว้ว่าคันได้เท่านั้น 20,000 คนยินได้มาไล่เพิ่นว่า ติดสินบนไว้
โอ้ สุดยอด สุดยอด เอาปังปังฝากวันที่ 21 นำครับ เข้ากลุ่มได้เลย 119 บาทนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรแพง 119 บาท ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 119 บาทครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ 21 กันยายน
ครับ อย่าลืมครับ